จังหวัดมาให้แค่ร้อยคนให้
หรอ ไป
เนี่ยไปครบนี่โอ้เพียบ
ไป เดี๋ยวสมอโควิดจะไปครบเลย
อืมสมมติโควิด ขึ้นแค่
โอ้หรอได้แต่ตันชอยทุกคนเลย
ตันพอ ภาคที่สองอ่ะ กองทัพภาคที่สองเนาะ เนี่ยไปป่าไม่ห้องสองเป็นหน่อไล่ออกไม้หมดอ่ะ
โอ้โห
ไปต่ออีสานไปภาคต่อหย่อไปต่อเลยไหมไปแล้วเลย
ไอ้ภาค
ภาคกลางเลยไปแล้วภาคใต้เลยไปแล้วเลยไม่น้อย
ไอ้ภาคภาคหนึ่งเนี่ยดื้อ
ภาคหนึ่งกรุงเทพไง
ภาคหนึ่งกรุงเทพภาคสองอีสาน
เออ
ไอ้ไปภาคเหนือภาคสาม
เออ
มั่วซอภาคสามหรอ
สี่ภาคอ๋อ
ภาคสี่เนี่ยดื้อ
ภาคใต้ไง
อ๋อเหนือมอสี่ภาคใต้อ๋อ
เออ ไม่ใช่น้องเขาเป็นลมตัวมาอยากเป็นแต่เด็กเด็กเล็กเด็กน้อยอ่ะ
หรอ
เออ แล้วยังมาซื้อตัวรุ่น ร้อนรุ่นจู เด็กสองห้า
อ๋อ
เมื่อเสียด้วยจอโห เหมือนลบเหลือสองพันไปเที่ยวที่ต้องเขาย้อยหย่อแล้วจีไล่ตัวอยู่จีไล่ตัว เองได้ยิงอ่ะ ไอ้จีnó yếu ề hậu khó ha ลมเก้าใช่ไหม
อ่า
ตัวเทียนมา หน่อยไล่ของเขา เขามาน่าจะดีขึ้น
thế nào
อืม ตัวเทียนนุ่มอ่ะ ตัวเทียนนุ่มน้อยอย่าชกหน้า
có ai có cô hiểu ai luôn
อ่า
thì ta hiểu hả?
เดี๋ยวตาอยู่แต่ที่คนเนี่ยจีก็ใช่แน่เจอยอมแพ้แน่ แต่คนเนี่ยใจแต่ที่อยู่ฮะ ที่อยู่ในรู้มันชกหลังท้องอยู่
Thì chỉ mua cho làm mấy chuyện gạo vậy à?
ถึงมันชกหลังมาลงมาอย่าไปไปอย่าตัวลุงเขาก็มามันชกหลัง
Ờ
นุ่มตัว
ờ
แล้วก็เทก็ยัดเจ๋งใจนี่โต๊ะหรือไปตลอดอ่ะ
ờ
นี่นะยังจะเสียการทรงตัวฮะ
ờไปไปก่อนเลยเช็ดตัว
ใช่หรอ
Chỗ lồng ra chắc khỏi đấy.
อ๋อ ครับผม
Còn đấy gì muốn cái sái à đó.
ไม่ตัวนะ ไม่เอาเขาถึงไปถึงตัวราคาเลย ได้
ก็ อยากได้ฮะ
อืม
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดสามตัวฮะ
อืม ก็จริงเหรอ
ผมไม่อยาก ไป
ก็说你们懂那不要。
ผมไม่ชอบเนี่ยตัวเนี่ยหนึ่งใจอ่ะ ผมอยากสายเที่ยวอยากเที่ยวเนาะเชียวๆนะ
嗯，那还要来单独年要，
แต่ในพลานไม่เนี่ยเสียงโทรไง เสียง
是这样。
คือสิ่งนั้นแหละแต่ในเนี่ยฮะ
ตอนแรกไหมอ่ะอยู่เนี่ยที่ฮะแต่อยู่สาระเราเข้าบ้านอ่ะก็หมายหลังอยากได้เข้าบ้านด้วย ไลฟ์ที่ตรงที่ไลฟ์ที่ไม่ต้องออกแล้ว อยู่มั่วเลย เลยแป๊บเดียว ทั้งทั้งที่อยู่ผมเป็นที่เป็นอยู่กินเลยอ่ะ
อ่ะ โอ้เย็นมาก ยอละ